เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะว่าคำตอบเกี่ยวกับเรื่อง อ่าจะจับมือกับลุงป้อมหรือไม่นั้นก็กว่าจะได้ความชัดเจนนี่ก็โอ้โหสายไปเสียแล้ว นะพอตอบไม่ชัดเจนปุ๊บเนี่ยมันก็สายไปเสียแล้วนะครับ ก็ทำให้คะแนนที่มันจะแลนสไลด์มันก็เลยตกไปอยู่ที่พรรคก้าวไกล นะถามว่ามีใครไปทายพรรคเพื่อไทยก็ไม่มี มันก็เป็นลักษณะการให้สัมภาษณ์ที่มันไม่ชัดเจนในช่วงแรกๆนะเวลาถามแล้วก็คิดนานๆคุณอุ๊งอิ๊ง นะคิดนานกว่าจะตอบ จะจับมือกับลุงตู่อ่าลุงป้อมหรือเปล่าคิดนานครับหยุดคิด มันทมมันทำให้กองเชียร์เริ่มไม่มั่นใจแล้วเอ๊ะ จะไปจับมือกับ พวกอดีตคณะรัฐประหารหรือไม่ มันก็ทำให้คะแนนตกลงอย่างมากแล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ตอบ แบบไม่เต็มปากเต็มคำอะไรต่างๆนะอะไรทำนองนี้นะมันก็เลยคำตอบต่างๆเนี่ยเกิดจากคำพูดของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเกิดจากคำพูดของคุณอุ๊งอิ๊งที่ฟังแล้วมันไม่ชัดเจนว่าจะปรับหรือเปล่าก็ต้องรู้ผลการเลือกตั้งต้องดูอะไรนาทีสุดท้าย last minute อะไรก็ว่าไปแล้วก็ตอบแล้วคิด นะ แล้วคิดมันทำให้ พี่น้องประชาชนที่ตอนแรกว่า จะให้พรรคเพื่อไทยแลนสไลด์เนี่ยมันก็เลยคะแนนก็เลยเทมาอยู่ก้าวไกลเพราะก้าวไกลนี่แกชัดเจนเลยครับ นะไม่เอาลุงครับ นะมีเราไม่มีลุงคะแนนส่วนนี้จากเพื่อไทยก็เลยมาอยู่กับก้าวไกล นะครับและตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับด้านการเมืองนะ พรรคก้าวไกลคะแนนนิยมเป็นอันดับหนึ่ง นะครับแล้วก็เหลืออีกเนี่ยเท่าไหร่นะครับเก้าวัน ทำงานดีๆนะครับก้าวไกลไม่สะดุดขาตัวเองนะ อาจจะได้สสมากกว่าเพื่อไทยก็ได้นะครับ นะและก็ อาจจะได้สสในกรุงเทพทั้งหมดก็ได้ เนี่ยในกรุงเทพเนี่ยสามสิบสามหรือสามสิบหกเขตเนี่ยผมจำไม่ได้เนี่ยอาจจะได้สสทั้งหมดเลยก็ได้ นะพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยนะถ้าช่วงนี้โค้งสุดท้ายเนี่ยก้าวไกลวางตัวดีๆนะ นะไม่โดนขุดออกมาแล้วเสียหาย หรือพูดจายะโสโอหังนะ ผมว่าดีไม่ดีก้าวไกลจะกวาดสสกรุงเทพ และก็รอบๆอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นะอาจจะ ถล่มทลายและภาคใต้จากการวิเคราะห์เขาบอกว่า ลุงสองลุงแล้วก็ประชาธิปัตย์แย่งคะแนนเสียงกัน ทำให้คะแนนเสียงกระจาย นะและประชาชนคนรุ่นใหม่อาจจะไปเลือกก้าวไกลก้าวไกลอาจจะได้สสทางภาคใต้ นะครับนะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังอยู่ในความสนใจของประชาชน สำนักโพลต่างๆไปในทางเดียวกันหมด ไม่ว่าจะสำนักไหนแล้วแต่ไปในทางเดียวกันว่าก้าวไกลแรงที่สุดเพื่อไทย นะแล้วก็พรรค ลุงตามมานะครับเพราะฉะนั้นทางภาคใต้ นะประชาธิปัตย์พรรคลุงสองลุงเนี่ยก็แย่งคะแนนกันเพราะฐานเสียงเดียวกัน นะครับพอแย่งกันปุ๊บก็ทำให้คะแนนก้าวไกลก็แรงขึ้นมาเพราะฉะนั้น ทำไปทำมานะจะทำให้ก้าวไกลไปได้สสทางใต้แต่กรุงเทพเนี่ยเยอะแน่นอนดีไม่ดีอาจจะได้ชนะทุกเขต นะฮะ นะครับอาจจะชนะทุกเขตนะครับอันนี้ก็ จากการวิเคราะห์และก็สอบถามพี่น้องประชาชนกระแสโซเชียลแรงจริงๆ ไม่ต้องไปเดินสายเคาะประตู ไม่ต้องไปแจกใบปลิว นะไม่ต้องไปซื้อเสียง นะหมดยุคแล้วครับยุคนี้ครับ นะการพูดการหาเสียงทางโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะทาง TikTok นี่แม่งโคตรแรง แรงจริงๆครับ นะคุณทำคอนเทนต์ดีๆนะครับพรรคก้าวไกลพรรคทุกพรรคการเมืองนะครับ ทำคอนเทนต์ดีๆนะ คุณไม่ต้องไปเดินเสียเวลา ไม่ต้องไปเมื่อยไม่ต้องไปเสียค่ารถแห่รถอะไรต่างๆนะเหนื่อยเสียค่าใช้จ่ายสูง นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็พอลงทุนเยอะๆก็ต้องมาซื้อส่งซื้อเสียงกัน นะครับนะอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนไว้ นะครับว่าตอนนี้หาเสียงทาง โซเชียลมีเดียดีที่สุดมีการจ่ายเงินใต้โต๊ะนะครับถ้าใครมีหลักฐานว่าข้าราชการชั่วเลวปุ๊บ ก็บันทึกเสียงถ่ายคลิปมาเดี๋ยวผมช่วยประจานให้นะครับ ครับ
เอ่อผู้ตายเป็นหนี้บัตรกดเงินสดแล้วมีหมายฟ้องมาที่ทายาท ทายาทเลยถามว่าจะไม่ไปศาลตามนัดได้หรือไม่
ก็ไม่จำเป็นต้องไปแล้วครับเขาฟ้องคนตายแล้วก็ฟ้องท่านในฐานะทายาทถ้าท่านไม่ได้รับมรดกท่านก็ไม่ต้องรับผิด นะมันอยากจะฟ้องให้มันฟ้องไปเพราะเราไม่ได้รับมรดกยกเว้นว่าเราได้รับมรดกถ้าเราได้รับมรดกเราก็ต้องรับผิดเท่ามรดกที่เรารับแต่ถ้าเรามรดกเรามรดกที่เรารับเราซื้อไวน์กินหมดแล้ว นะซื้อเหล้าขาวหมดแล้วเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้วเพราะมันหมดไปแล้วเป็นขี้ไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้มันไปยึดขี้เราแล้วกันนะครับอ่านะคำถามต่อไปครับ
หญิงชายจดทะเบียนสมรสกัน หญิงบอกว่าแม่จะโอนทรัพย์มรดกมาให้มีวิธีไหนไหมที่จะไม่ให้ทรัพย์นั้นตกแก่สามีเรา
ครับ ครับก็บอกแล้วรักแท้แพ้เงินตรานะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีเมียรวยก็อย่าคาดหวังว่า นะสมบัติเมียจะเป็นของเรามีแต่ว่า ของเราจะเป็นของเมียนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังไว้ของฟรีไม่มีในโลกขนาดความรักนะครับเมียยังมาปรึกษาทนายเลยถ้าพ่อแม่ยกสมบัติให้ จะมีวิธีไหนได้บ้างที่ไม่ต้องตกไปเป็นของผัวนะครับชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร นะครับผมว่าละครตอแหลและชีวิตจริงตอแหลมากกว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าใครจะได้เมียรวยก็อย่าคิดว่าเขาจะยกให้เรานะครับมันไม่มีหรอกครับ โลกแห่งความจริง ไม่มีหรอกครับของฟรี นะเอ่อมีแต่ต้องติดคุกฟรีเพราะฉะนั้น ทรัพย์สินที่ ภรรยาได้จากพ่อแม่ นะถึงแม้จะมีทะเบียนสมรสนะก็ถือว่าเป็นของเป็นสินส่วนตัวของภรรยาไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ถ้าเพื่อความปลอดภัย ก็ขณะรับก็พาผัวไปเป็นพยานด้วยว่านี่อันนี้เมียอันนี้พ่อแม่ยกยกให้เมียผัวเป็นพยานผัวจะได้ไม่ต้องไปฟ้องร้องกันในอนาคต อันนี้ก็ทำได้นะครับถ้าบอกแล้วรักแท้ไม่มีแท้เงินตรานะครับเงินตราถ้าเป็นของเมียถึงอย่างไรก็เป็นของเมียอยู่นั่นแหละมันไม่สามารถจะเป็นของผัวได้ นะครับอ่าเอาไปครับ นะ
ศาลศาลสั่งล้มละลายแล้วหนี้สินจะหมดไปไหมครับ
ล้มละลายแล้วก็นะเจ้าหนี้ที่เคยเป็นหนี้กันมาก่อนล้มละลายก็ไม่มีสิทธิ์มาฟ้องร้องได้อีกเพราะว่านะการล้มละลายเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเมื่อมีคำพิทักษ์ทรัพย์คำมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วก็ต้องไปขอชำระหนี้ถ้าไม่ขอ ก็จบแล้วเพราะนั้นล้มละลายสามปีก็กลับมาใหม่ครับเริ่มเริ่มต้นโกงใหม่ได้เลยครับทันทีนะครับนะแต่ระวังลูกปืนนะ เพราะว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยมีเจ้าหนี้หลายคนก็มาปรึกษาผมเขาบอกว่าฟ้องศาลมันช้าอาจารย์ผมน่ะเตรียมไซยาไนด์ขอเยี่ยมมาแล้วนะครับนะให้มันแดกก็ทีเดียวก็ตายผมบอกอย่าทำเลยผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอาจารย์ไม่แนะนำเขาบอกอาจารย์อาจารย์ห้ามผมไม่ได้หรอกนะยังไงไงผมไม่เชื่ออาจารย์บอกผมก็บอกว่าอย่าทำอย่าทำนี่ขนาดนะครับตัวเงินตัวทองตัวเหี้ยยังมีข่าวนะครับ ดาราร้อยล้าน ไปซื้อไซยาไนด์มาเพื่อจะฆ่าเหี้ย ผมได้คุยกับสัตวแพทย์ นะครับเขาบอกว่าไซยาไนด์ไม่สามารถเขาไม่มีใครเอาไซยาไนด์มาฆ่าเหี้ยนะครับมีแต่เอามาฆ่าคนเช่นชวนไปกินข้าวมันไก่ แล้วก็ชวนอะไรนะเล่นแชร์ แล้วก็ชวนไปดื่มกาแฟ หรือชวนมาเป็นผัวแล้วก็ให้แดกไซยาไนด์ซะถ้าแบบเนี้ยเขานิยมทำกันเพราะฉะนั้นฝากบิ๊กโจ๊ก นะบิ๊กโจ๊กถ้าฟังผมอยู่นะทนายเดชาก็ช่วยสอบสวนนะครับว่าดาราร้อยล้านเนี่ย มึงซื้อไซยาไนด์มาทำไม นะจะไปให้ใครแดกหรือเปล่านะเพราะไซยาไนด์เนี่ยเขาไม่ได้มีไว้สำหรับให้มาฆ่าเหี้ยนะเหี้ยเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครอง นะเหี้ยเนี่ยหรือตัวเงินตัวทองเนี่ยนี่ภาษาสุภาพนะเหี้ยเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าคนบางคนอีกนะ คนบางคนนี่นะ เหี้ยแล้วยังไม่มีความรับผิดชอบเลยฆ่าคนตายตั้งสิบสี่สิบห้าศพ แม่ยังบอกไม่ได้ทำเลย แล้วแม่ก็ยังมีที่ปรึกษาบางคนก็บอกสู้ได้สู้ได้ทั้งทั้งที่หลักฐานคนตายหงตายห่าไปสิบสี่สิบห้าศพ ใครก็ไม่รู้แม่อย่างเนี้ยผมว่าเหี้ยมีประโยชน์มากกว่ามัน เพราะฉะนั้นดาราสาวที่มีข่าวว่าจะซื้อไซยาไนด์ไปฆ่าเหี้ยฆ่าตัวเงินตัวทองเนี่ยผมมองว่าใจคอโหดร้ายและมัน ไม่มีใครเขาทำหรอกครับเราเป็นนางเอก เราอยากมีจิตใจที่โหดเหี้ยมขนาดฆ่าแม้กระทั่งเหี้ย คนบางคนที่แม่งสมควรตายกลับไม่ตาย แม่งวางยาคนตายไปสิบสี่สิบห้าคน แม่งจะไม่รับสารภาพแล้วแม่งก็ไปเจอที่ปรึกษาใครก็ไม่รู้ ผมไม่ได้บอกนะแม่ก็ยังบอกว่าสู้ได้สู้ได้ไม่รู้แม่งจะไปสู้กับยมบาลแล้วสู้กับใครหลักฐานแม่งก็แน่นไปหมด นะครับอ่าคำถามมีไหม
มีค่ะ
ครับเชิญเลยครับของเรานี่เราก็ตรงไปตรงมานะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วยครับครับอ่าแล้วใครมีคำถามก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามที่สำนักงานได้เลยหรือจะเข้ามาพบก็ได้ นะครับนะแต่ไม่ต้องพกไซยาไนด์เข้ามาถือไวน์มาคนละสองขวดเป็นอย่างต่ำนะครับพูดเล่นนะครับเอาเชิญครับ
ผัวติดคุกเมียต้องการประกันตัวให้ผัวแต่เมียไม่มีเงินมีวิธีไหนอีกไหมคะ
ครับ โอ้โหแม่งก็แนะนำครับ แต่กรณีนี้จะประกันตัวใครนะ
ผัว
ประกันผัวก็แนะนำให้ไปที่กระทรวงยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาจะมีหน่วยงานที่จะ ให้ยืมหลักประกันไปค้ำประกันได้นะครับไปติดต่อที่กระทรวงยุติธรรมนะทนายเดชาก็นะพี่เดก็ช่วยทุกอย่างแล้ว